สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ช่องที่สุดกินเร็วที่สุดในประเทศไทย
เย้โอเคครับผมมาต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับผมแล้วก็ร้านเติมเกมชื่ออะไรคะ
ตาอาฟอ
ใช่เติมได้กี่ช่องทางมั่งไหมนะ
ในเฟซบุ๊กกับในเว็บไซต์
ใช่ใน Facebook กับในเว็บไซต์นะครับ Facebook หรือแชทเนี่ยฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For มาด้วยนะครับผมส่วนในเว็บไซต์ก็คือคุณจะได้รับคูปองหลังจาก 5 นาทีที่คุณโอนเงินนะครับผมแววเลยนะโอเคมาวันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมครับวงแหวน หนาวสู้ร้อนหนาวกี่โมงหนาวยังไงหนาวกี่โมงนะครับผมมาก็เดี๋ยวจะมากดให้ดูครับวาดรูปโดย CEO เหมือนเดิมนะครับผมแต่ก่อนไปรับชมนิดนึงผมอยากเมื่อวานอ่ะผมตอนที่ผมรีวิวหินบัตเตอร์ไฟนะครับยังขาดช่วงเวลาการเก็บ หินต่างๆนานานะผมก็เสียดายตังค์มากนี่มันจะมีอยู่นี้นะครับผมตรงรถเข็นนะแล้วก็ตรงโปรโมชั่น Dragon Net Evo Suit นะครับผมเพียงคุณเติม249 คูปองแต่ว่าจริงๆคือคุณต้องกดมันเกมมันไม่นับโบนัสครับคุณต้องใส่แพ็คนี้เลย293 บาท370 คูปองนะถึงจะได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเติมพอดีแล้วจะได้นะต้องเติมตามที่ผมบอกนะ
จะโต
ถ้าเติมไม่ได้เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองคุณก็ต้องมาเติมเพิ่มอยู่ดีนะครับผม มาแล้วก็เหมือนเดิมครับแพ็คคูปองตรงนี้นะครับผมแพ็คคัมภีร์พิเศษนะรูดไปก่อนนะครับผมมา วันนี้วงแหวนมันให้แลกอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงครับอ๋อโอเคเป็นเกรดหิมะนะครับผม skin ละ17นะเดี๋ยวผมเอาสัก1 ถึง 2 skin นะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะอ่ะน้องไออุ่นวาดรูปเลยอ๋ออีกนิดนึงไอตรง evo สูตรนะครับมันมีตรงนี้นะทุกคนแพ็คแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับผม
The mask may.
นี่แพ็คแนะนำนี้ตรงนี้โอ้โหลดแบบเหมือนลด 50% อ่ะทุกคนเพราะว่ามันอันละ7ไง105ไม่ขายขาย53เกือบ 50% ถูกไหม โอเคตอนนี้ไม่เริ่มไม่เห็นหน้าผมแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงผมด้วยนะโอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะวาดรูปแบบยาวๆนะน้องไออุ่นมาโอเควันนี้เราจะเริ่มสุ่มวงแหวนกันเลยนะครับอาจจะเอา1 ถึง 2 skin นะ โอ้โหวันนี้ผมมี331นะครับเดี๋ยวจะดูแล้วกันว่า17เนี่ยมันจะใช้คัมภีร์หายไปเท่าไหร่นะครับผมเริ่มสุ่มได้เลยครับผม โอ้โหวาดรูปคนเดียวเลยนะวันนี้วาดยาวๆนะปาไม่วาดนะ
ไม่ได้
ได้ปาไม่วาดหรอ
ป๊าป๊าได้ไป
โอ้ยนี่วาดรูปอะไรก่อน
บอก
ฮะ
วันมั่วๆไป
โอ้โหวาดมั่วๆไปเหรอครับพูดเพราะๆนะ
ป๊าป๊าอยากได้อะไร
อุ้ยมาแล้ว6อันครับไปต่อเลยอุ่นต่อเลย
ป๊าป๊าป๊าตั้ง
ไว้ก็ วาดรูปอะไรเดี๋ยวตัว G แล้วกันมาตัว G ชุบนี่ ตัว G ไหมตัว G แต่ว่าพอมันออกปุ๊บออกเป็นดอกไม้เลย โอ้โห อันนี้ไปได้กี่อัน13อันอ่ะไปน้อยอุ่นต่อ สีส้มจ้า โอเคจ้า let's go วาดรูปอะไรแน่นๆไหมหรือเอาจบแล้ว แวบเข้าไป ชึกโอ้โหเราได้ชิ้นส่วนด้วยนี่เฮ้ยสรุปว่ามันตกอันละ75คูปองเองนะ อ่ะไปอีกอันนึงไปอีกอันนึงเหมือน rate มันโอเค
ป๊า
น้องไออุ่นวาดเลยยาวๆเลยลูก
ทำไม
นานๆวาดทีเอ้า ภาษาจีนเหรอสงเบ่งใจหยงเหยงเหรอ
จ้าจ้ามาจ้าจ๋า
จำมาจ้าจ้าโจเลยนะอ่ะไป let's go
ป๊าป๊าต่อได้ไหม
ไออุ่นเลยเอาเลยให้ป่าว่ารูปอะไรไออุ่นจับนะ แล้วก็แน่นๆเลยเหรอ ยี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 ไม่ต้องกดแรงก็ได้อุ่นอ้าวมันจ้าเหลือเกินมันจ้าซะเหลือเกิน
ไปหนึ่ง้
โอ แป๊บหนึ่งมาโอเคครับผมไปเราไปวาดรูปกันต่อครับอันนี้เรามีกี่อันแล้วเราต้องการทั้งหมด34นะไปกันต่อ
ถ้าหนึ่ง
let's go อ้าว หลุดไอ้อุ่นห้ามยกมือเลยจังหวะตอนวาดอะค่ะ โอเคได้เพิ่มมาอีก5นะครับผม ไอ้อุ่นเนี่ยยุกยิกได้ไหมคะ ชูชูแช่ โอ้โหโอ้โหแน่นแน่นเวอร์ เรียบร้อยสลับมือขวามือซ้ายเรียบร้อยเลย ปึ๊บเอาอีกต่อโอ้โหนี่เกลือไอ้อุ่นแย่ละเฮ้ยเอาแค่อันเดียวพอค่ะวาดแค่อันเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
มันเหลืออีกแค่อันเดียวเองก็ได้วาดรูปเหมือนกัน ย่า นิ้วไปโดนอะไรอ่ะทำไมเป็นแผลหนูแกะใช่ไหม เฮ้บอกว่าห้ามแกะเดี๋ยวเป็นแผลเดี๋ยวเจ็บต้องไปใส่ยาอีกเรียบร้อยน้อยอุ่นเย่เราได้ทั้งหมด34โทเค็นนะครับเหมือน คัมภีร์จะหายไปประมาณ180นะ โอเคอ่ะแลก skin ให้ป้าหน่อยหรือว่า bye bye เลยให้ป้าแลกเองเดี๋ยว เอาตัวไหนดี โอ้เอาตัวไหน <laughs> กดตรงนี้เอาตัวไหนดี
ตรงนี้
ฮะตอนนี้เหรอสีฟ้าอ่ะกดไปเลยกดปุ่มเหลืองได้เลยอุ้ยไออุ่นแลกลุงซันต้าเหรอ โฮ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  นี่โอมานะผมอุ้ยไออุ่นเขาถือต้นไม้เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นคริสต์มาสฟาดปับปับปับเลยนะโอ้โหแปลว่าลุงคนนี้ต้องแข็งแรงนะ ไปอันตัวต่อไปตัวไหนดี กระรอกแน่เหรอ กระรอกอ่ะกดดิอ๋อแปลว่าหนูชอบคริสต์มาสเหรอเรนเดียร์โอ้โห ไออุ่นพี่กวางเรนเดียร์เป็นกระรอกจ้ะปิ้วปิ้วปิ้วหยิกเข้าหน้าเปี้ยไปเลยหิมะโดนหน้าเปี้ยแล้วมึนเลยย่าโอเค ป่ะโอเคครับผมอ่ะ bye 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 ท่าน CEO bye bye คนดูหน่อย โอเค ก็ ประมาณ 90 คัมภีร์ต่อ 1 สกินนะครับผมอ่ะก็ กลางๆกลางๆไม่ได้ดีไม่ได้แย่คือ 100 คัมภีร์ราคาเต็มคือ 500 นะครับ แต่ถ้าเป็นสายดองคูปองเนี่ย ผมว่าก็เอาได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับผม แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาสนับสนุนร้าน Gor Or For ทุกช่องทางด้วยนะครับผมก็ทำให้ผมได้แบบ คือตอนนี้เล่นเกมไม่โดนเมียด่าแล้ว ตอนนี้คือเหมือนแบบเราได้สกินฟรีแล้ว cover แบบมี ecosystem นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบว่าสนับสนุน creator น้อยๆ แล้วก็ร้านเติมเกมเล็กๆด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม อ๋อเดี๋ยวๆๆพรุ่งนี้ไม่แน่ใจเลยว่าสกินอะไรจะเข้า แต่ว่าขออนุญาตเลย ขออนุญาตตรงนี้เลยว่าไม่ได้รีวิวแบบเห็นหน้าเห็นตานะ เดี๋ยวจะเอาไมค์ติดไปด้วย เพราะว่าผมไปอาทิตย์นี้ผมไปเที่ยวที่กระบี่นะครับ ก็อาจจะแบบว่าอันไหนกิจกรรมมันเร่งด่วนจริงๆ ก็อาจจะแบบรีวิวผ่านไมโครโฟนนะ อัดหน้าจอนะครับ การตัดต่อหรือการขึ้นอินโฟกราฟิกก็อาจจะไม่ได้ละเอียดนะ อันนี้บอกไว้ตรงนี้ก่อน กลับมาอีกทีวันอาทิตย์กลับมาเดือดกันต่อนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายมั่ว